ใครมาใครมา FC จากปราจีนครับผม มาเหลาว่าว สูตรสันติเหินฟ้า จุฬาโคราช ไซส์เก้าสิบเซนครับ ตามไปดูตามไปดู <laughs> ทำไซส์เก้าสิบเซนครับ
ยังไม่เข้ากันเลย
ไหนเดี๋ยวดิ อ๋อพอได้พอได้เดี๋ยวเราปีกออกตรงปลาย เอาตรงปลายออกหน่อยนึง
ไปนี่ ตัวอย่างอยู่ตรงนี้
ทำตามตัวอย่างฮะทำตามตัวอย่าง ไซส์เก้าสิบเซนครับ
ทำตัวเล็กขึ้นยากครับก็เลยลองครับ
การันตี มาที่นี่ทำขึ้นทุกตัว ทำตามแบบฮะ ปีกสองปีกประกบกัน โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ผ่านผ่านผ่าน โอ้จะเอาให้เท่ากันเลยอ่ะ จะเอาให้เท่ากับต้นแบบเลยใช่ไหม จุฬาเหินฟ้าเก้าสิบเซนครับ เอาวัด วัดวัดส่วนวัดส่วนขาเอี่ยวขาเอี่ยว
เลยของมันมันมันแบบโค้งอะไรครับ
ขาเอี่ยวขาเอี่ยว โอ้ เท่ากันเปี้ยเลย ใช้ได้แล้ว ขาเหี่ยวครับสโนเหินฟ้าลั่นทุ่ง คันเก้าสิบเซน โอเคอ่ะเทส
นักพิสูจน์
ก็ถือว่า ได้อยู่นะ เทสสองเทสสอง เอาแรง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 
โอ้
เป็นเป็นไง
เบาอยู่
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นเยอะเลย
เอาโอเคโอเคแต่งให้แล้ว แต่งให้เรียบร้อย ลั่นเลย ขึ้นฟ้าลั่นแน่นอน
ครับสี่สิบห้าองศา เทครับผม ว่าวทรงสันติเหินฟ้า ก๊อปอาจารย์มา อืมเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ